มาครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะผมจะมาเล่นเกม Stardew Valley กันใน part ที่ 12 กันแล้ว ซึ่งสำหรับเป้าหมายสำคัญใน part นี้นะครับก็คือผมจะมีผลไม้โบราณนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนว่า Starfruit ผมจะโตหมดแปลงแล้วเดี๋ยวผมทำการเก็บก่อนดีกว่าบอกเลยว่าเก็บโคตรอย่างมันนะครับโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาอันที่มันไม่ติดดาวไปใส่ ทั้งหมักไว้แล้วกันนะครับนี่ใส่ไปเลยเสียงบอกเลยโคตรอย่างมันนะครับส่วนอันที่มันติดดาวนี่ผมจะเอาลงกล่องไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมว่าผมมาซื้อหมูที่ร้านมานีดีกว่านะครับทำการลงหมูเลยดีกว่าไปลงไปเลยว่ะผมว่าวันนี้ผมซื้อไข่ดำมาดีกว่านะครับจากโคบัสที่ใต้คูระบายน้ำนะครับผมไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าวอยเอกหรือไข่ดำมันจะสามารถเอาไปฟักไข่ได้นะครับวันนี้ผมนอนเลยดีกว่ารายได้ในวันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 31,000 นะครับวันที่ 11 ฤดูหนาวปีที่ 1 วันนี้เดี๋ยวตอนเช้าผมไป ทะเลทรายก่อนดีกว่านะครับไปซื้อ starfruit สวัสดีแซนดี้ นี่ starfruit มันอยู่ไหนซื้อมาเลยซื้อมาสัก90เมล็ดนะครับโอ้โหตังหมดตูดเลยโอเคเดี๋ยวผมมาลง starfruit นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ลงเมล็ด starfruit หมดแล้วนะครับก็ค้นพบว่ากูซื้อมาไม่พอนะครับผมมาวันนี้เดี๋ยวผมเข้านอนตั้งแต่4 โมงเหมือนเดิมนะครับซึ่งรายได้ในวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 6,300 นะครับผมวันที่ 12 ฤดูหนาวปีที่ 1 ดูเหมือนว่าวันนี้ไอ้ผลไม้โบราณผมจะโตแล้วนะครับหลังจากที่ผ่านมาประมาณ 1 เดือนนะครับผมเก็บเลยโอ้ได้แล้วเว้ยผลไม้โบราณนะครับผมจะทำการมาแตกเมล็ดนะครับเอาผลของผลไม้โบราณมาใส่ seed maker นะครับผมนี่ผมได้มาละ2อันนะครับ Ancient Seed 2อันเลยใส่ลงไปนี่ ตอนนี้เรามี3เมล็ดแล้วครับซึ่งเยี่ยมมากนะครับวันนี้ผมว่าผมไปทำบ่อปลาให้กับปลาในตำนานดีกว่านะครับผมจะทำการเลี้ยงปลาในตำนานทุกตัวเลยนี่ผมจะทำการลงวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวผมว่าผมไปตกปลาในตำนานปลาอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับปลาตัวนั้นก็คือปลาในท่อน้ำนั่นเองนะเฮ้ยตอนนี้ผมเจอปลาในตำนานนะบูริสบูริสบูริสครับตรงนี้ปลาในตำนานกากมากเลยนะครับมาดิว่ามาดิว่าเฮ้ยนี่ได้แล้วนี่นะครับคือปลาในตำนาน นี่นะครับผมก็คือปลา Mutant Craft นั่นเอง โอเคนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมไปตกปลาในตำนานในฤดูหนาวต่อเลยดีกว่านะครับและจุดที่ผมตกก็คือจุดตรงนี้นะครับผมตรงที่มีจุดตรงนี้แหละนะเผื่อใครไม่รู้ก็ไปค้นหาในเน็ตเอาละกันนะครับมาเดี๋ยวผมจะทำการเริ่มตกกันเลยนะครับปลาตัวนี้ตกยากที่สุดในปลาในตำนานแล้วมั้งถ้าจากประสบการณ์ที่ผมตกนะเฮ้ยเริ่มมาก็เจอเลยโจ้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  โหดเหมือนปลา legend ขวยเจอ มารอบนี้กูเอาจริงแล้ว อ้าวเฮ้ยเฮียโอ้ยตกตั้งนานเอาเฮ้ยเจอ เฮียเฮ้ยเจออีกแล้ว มาเลย มาดิมาดิมาดิรอบนี้มึงดิ้นน้อยแล้ว เฮีย จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว ได้เลยเฮียมึงจะง่ายก็จะง่ายไปเลยไอสัตว์กูตกมา 4-5 รอบแล้วเนี่ยซึ่งสำหรับรายได้ในวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 นะวันที่ 13 ฤดูหนาวปีที่ 1 แต่วันนี้ผมมาซื้อหมูจากมานีเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าพ้นฤดูหนาวไปเมื่อไหร่นะครับถึงเวลารวยแน่นอนนะครับผมว่าวันนี้ผมนอนเลยดีกว่านะครับผมนอนตั้งแต่เที่ยงเลยโหรีบนอนเหลือเกินรายได้ในวันนี้นะครับอยู่ที่ 8,200 นะครับผมวันที่ 14 ฤดูหนาวปีที่ 1ผมก็ได้ซื้อเหล็กมาเป็นจำนวน 80 เศษนะครับผมเพื่อที่จะทำการไปคราฟระเบิดนั่นเองระหว่างนี้ที่ผมกำลังรอให้มันถึง night market นะครับผมก็ทำการมาตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผมจำวันผิดนะครับว่าวันนี้มันไม่ใช่วันในนั้นนี่หว่าวันตลาดกลางคืนนะครับไว้นอนก่อนดีกว่าซึ่งสำหรับรายได้ในวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 19,000 นะครับวันที่ 15 ฤดูหนาวปีที่ 1 เริ่มมาในวันนี้นะครับผมตังค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมไป ซื้อหมูดีกว่านะครับเอาเฮ้ยวันนี้มานี้แม่งไม่เปิดผมไปตัดไม้ฆ่าเวลาเหมือนเดิมแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดไม้เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการมานี่แล้วกันนะเอาปลามาใส่ในบ่อปลาที่ผมเพิ่งทำเสร็จนะครับปลาในตำนานมันสามารถเลี้ยงได้หมดทุกตัวนะนี่ใส่ลงไปเลยกลาเซียนน่าจะขายได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับเหมือนปลา legend นั่นเองตอนนี้ตลาดกลางคืนนี่เปิดแล้วนะครับผม night market นะตลาดกลางคืนเปิดแล้วเดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่านี่สำหรับตลาดกลางคืนก็มีอะไรเต็มเลยนะครับผมอันนี้มีปล่องไฟอิริเดียมว่ะน่าสนใจนะครับผม 15,000 ด้วยเนี่ยตังกูพอด้วยแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะเปลืองมากๆเลยแหละตรงนี้จะมีทหารอยู่นะครับถ้าเราไปคุยที่เขาเราก็สามารถจ่ายเพื่อลงไปใต้ทะเลในการตกปลาน้ำลึกได้นะครับอย่างเช่นปลาบ๊อบอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ blobfish นะครับนี่ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงใต้นี้แล้วนะใต้มหาสมุทรแล้วเนาะมีฟองบุ๋มๆนี่ด้วยเหรอวะเฮ้ยตอนนี้ผมเจอ midnight squid ว่ะเฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมผมต้องการปลาแปลกๆอีก2ตัวนะครับผมจะได้ครบนะเฮ้ยตอนนี้ผมได้ spookfish มาแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะตกให้ได้ blobfish เลยละกันนะครับตอนนี้ผมได้ทำการตกได้ไข่มุกนะครับผมซึ่งก็สามารถเอามาขายได้นะครับเอาเว้ยกูตกปลา blobfish นี่กูแตกเลยว้า ซึ่งสำหรับรายได้ในวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 23,000 นะครับ
วันที่ 16 ฤดู winter ปีที่ 1
ตอนนี้ก็ผ่านมา 4 วันแล้วนะครับผมนี่จากตอนนั้นวันที่ 16 ตอนนี้วันที่ 20 แล้วนะ แม่งเอ้ยลืมกดอัดไอ้ห่าแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปที่ผมทำทั้งหมดให้ฟังนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็ได้ทำการซื้อหมูให้เต็มคอกแล้วนะครับผม อย่างต่อไปก็คือผม craft ถังหมักเพิ่มนะครับ แล้วก็ทำการสร้างโรงหมักไวน์เพิ่มด้วยนะครับ แล้วตอนนี้กำลังอัปเกรดเป็นขั้นใหญ่สุดนะครับ อย่างต่อไปก็จะเป็นพวกผลไม้โบราณนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แตกหน่อมาเป็น 3 ต้นแล้วนะ ก็รอในอนาคตก็จะเต็มทั้งแปลงนั่นแหละ และผมก็ได้ทำการอัปเกรดขวานให้เป็นระดับทองแล้วนะ ระดับ Gold Axe นะครับ จะได้ทุบไม้เร็วขึ้นนะครับ อย่างต่อไปที่ผมจะทำก็คือไปทะเลทรายแล้วกันนะครับ ผมจะไปทำการฟาร์มเลเวลเจ้าตัวของ Combat นะครับ จะได้ครบ 10 เลเวลทุกช่อง skill นะครับ ก็ผมก็จะฟาร์มประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนดีกว่า รายได้ในวันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 51,000 นะครับ
วันที่ 21 ฤดู winter ปีที่ 1
เริ่มมาวันนี้ผมว่าผมไปซื้อ star fruit ก่อนดีกว่านะครับ เพื่อมาลงในเรือนกระจกโอเคตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อไปประมาณ 110 กว่าเมล็ดแล้วกันนะครับ ครบ 110 เมล็ดพอดีโหบอกเลยว่าตังไหลเป็นน้ำนะครับผมเหมือนขี้เลยนะครับ วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปนอนเลยดีกว่า รายได้ในวันนี้นะครับอยู่ที่ 7,400 นะครับ
วันที่ 22 ฤดูหนาวปีที่ 1
เริ่มมาวันนี้แอปเปิลต้นแอปเปิลผมโตแล้วอ่ะโหสุดยอดไปเลยนะครับผมก็จะสำเร็จ bundle แล้วนี่นะครับ bundle ผมเหลือแค่อันเดียวแล้ว ก็คือต้องบริจาคแอปเปิล3อันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาหินทั้งหมดในบ้านผมไปทุบแล้วกันนะครับ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้ผมทุบไอ้กล่อง mystery อยู่ดีผมได้ prismatic shard เฉยเลยว่ะ ผมจะเอาไปบริจาคพิพิธภัณฑ์แล้วกันนะครับไปอย่างต่อไปที่ผมจะไปทำในวันนี้ก็คือน่าจะไปทำการฟาร์มปั๊มเลเวลนะครับผม ผมก็จะลงเหมืองประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผม รายได้ในวันนี้นะครับอยู่ที่ 8,600 นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะถึงเวลาอันสมควรอันเหมาะเหม็งที่จะจบคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม ถ้าใครไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายวุกี้กิ้ว
แล้วเจอกันครับไป let's go.